กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานกันต่อครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟังเรื่องราวของการตอกตะปูเย็บปากพระพุทธรูป เหตุผลเพราะใบ้หวยถูกนั่นเองครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ พระพุทธรูปองค์แรกมีชื่อว่า พระแสนแซวซึ่งเป็นภาษาเหนือ หมายถึงสลักเดือยที่เชื่อมต่อส่วนต่างๆประกอบด้วยกัน พระแสนแซวจึงหมายถึงพระพุทธรูปที่หล่อขึ้นหลายชิ้น แล้วใช้สลักหรือแส้วเป็นจำนวนมาก พระแสนแซวเป็นพระพุทธรูปโบราณ หล่อด้วยสำริด สันนิษฐานว่าสร้างมาแต่สมัยพระเจ้าติโลกราช เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาก ได้พบเฉพาะเศียรที่สูงถึง 182 เซนติเมตร ส่วนองค์พระไร้ร่องรอย มีการคำนวณจากขนาดพระเศียร องค์พระหากอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ในอริยบถนั่ง จะมีความสูงถึง 6 เมตร ซึ่งแสดงถึงความเจริญของเทคโนโลยีในการหล่อโลหะในสมัยนั้น พบที่วัดยางกวง ทางทิศใต้ของประตูเมืองเชียงใหม่ ขณะที่พบนั้นเป็นวัดร้าง ปัจจุบันมีการปฏิสังขรณ์แล้ว เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม มีพระราชดำริรวบรวมพระพุทธรูปที่ถูกทอดทิ้งไว้ตามที่ต่างๆ มารวมไว้รอบระเบียงคด สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้เศียรพระแสนแซวนี้มาจากเชียงใหม่ด้วย แต่ปรากฏว่าขนาดของพระเศียรใหญ่มาก จนไม่สามารถเข้าประตูวัดได้ จึงต้องตั้งไว้โคนต้นไม้หน้าประตูทางเข้า ดังภาพที่มีแหม่มมายืนถ่ายรูปอยู่นี้ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งมีการเล่นหวยกอขอกันมาก และหลวงพ่อแสนแซวก็เป็นที่นิยมของคนเล่นหวย มาขอเลขเด็ดกัน ปรากฏว่าถูกกันเป็นจำนวนมาก จนทำให้เจ้ามือเดือดร้อน ต่อมาก็พบว่ามีคนแอบเอาตะปูมาตอกที่พระโอษฐ์ คงจะเป็นเคล็ดห้ามหลวงพ่อให้หวยอีก ต่อมาในปี 2469 ได้มีการย้ายเศียรพระแสนแซวมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานสำหรับพระนคร ซึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครในปัจจุบัน ต่อมามีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่ ในปี 2515 จึงย้ายเศียรพระแสนแซวจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเชียงใหม่จนถึงปัจจุบัน อิทธิฤทธิ์ของเจ้ามือที่อุบาทเช่นนี้ไม่ได้มีรายเดียว ที่วัดไทรใหญ่ หรือมีชื่อเป็นทางการว่าวัดมหานิโครธาราม ซึ่งแปลว่าไทรเช่นกัน อยู่ริมคลองพระพิมลราชา อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ใกล้ๆกับตลาดน้ำไทรน้อย แหล่งท่องเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์ มีหลวงพ่อทองคำ พระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยโลหะสมัยอู่ทอง หน้าตักกว้าง 1.69 เมตร เป็นที่นับถือของชาวบ้านในย่านนั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่ออย่างหนึ่งก็คือให้หวย ซึ่งแม่นเสียจนขุนบานหวยคนหนึ่งโกรธมาก จ้างให้คนเอาตะปูมาตอกที่แก้ม เรื่องนี้หลวงพ่อวิชิต หรือพระครูพิทักษ์นนทเขต อดีตเจ้าอาวาสและเจ้าสำนักอำเภอด้วย ได้เล่าว่า สมัยอาตมาบวชใหม่ๆ ยังเคยเห็นตะปูฝังอยู่ที่แก้มหลวงพ่อทองคำ3ตัว และเหมือนมีกับเลือดไหลมาเป็นทางอยู่ด้วย เมื่อครั้งยังอยู่โบสถ์เก่า พออาตมาสร้างโบสถ์ใหม่เสร็จ ก็ย้ายท่านมาเป็นพระประธานในโบสถ์หลังใหม่ เลือดที่เห็นเป็นทางนั้นอาจเป็นสนิมของตะปูก็ได้ แต่ท่านยังยืนยันว่าเห็นตะปูตอกอยู่ที่แก้มพระพุทธรูป ดูช่างทำกันได้ แต่ถ้าจะไปขอหวยหลวงพ่อทั้งสององค์นี้ ไม่ถูกก็อย่าไปหาว่าท่านคลายความศักดิ์สิทธิ์เลย ท่านอาจจะเข็ดไม่อยากโดนตอกตะปูอีกก็ได้ และเมื่อปีพุทธศักราช 2403 รัชกาลที่ 4 ทรงออกประกาศเรื่อง ประกาศห้ามพระสงฆ์ไม่ให้บอกใบ้แทงหวยแลประพฤติอนาจารเพื่อควบคุมพระสามเณรที่กระทำตัวไม่เหมาะสมหลายประการ ที่เกี่ยวกับหวย ทั้งใบ้หวย เล่นหวย รวมถึงปลอมเป็นคฤหัสถ์กินเหล้าและเที่ยวกลางคืน สำหรับเรื่องพระสงฆ์ใบ้หวยนี้ ประกาศอธิบายไว้ว่า แต่ครั้งก่อนพระราชาคณะผู้น้อยใหญ่ท่านประชุมกันประเริกสโทษว่า พระภิกษุสามเณรบอกใบ้แทงหวยเป็นการใกล้อุตริมนุษยธรรมอยู่ เหตุไม่รู้ว่ารู้ ไม่เห็นว่าเห็น ทั้งเป็นพันตไทยใกล้อภินทาน ซึ่งหมายถึงการขโมยหรือลักทรัพย์ เหตุเขาเสียทรัพย์ทั้งสองฝ่าย ไม่เอาไว้ร่วมสงฆกรรม ทำอุโบสถธรรมต่อไปให้สึกเสีย แต่สำหรับพระสงฆ์สามเณรที่ชอบเล่นหวย หรือแทงหวยนั้น เห็นเป็นสเตกิจฉา หมายถึงอาบัติที่ยังพอเยียวยาหรือแก้ไขได้ โดยให้ว่ากล่าวสั่งสอนก่อนเป็นขั้นต้น แต่หากขืนกระทำการแทงหวย ต่อไปอีกก็จะให้สึกเสีย และกำหนดให้ว่า หากมีพระสงฆ์สามเณรกระทำตัวเป็นนักเลง บอกใบ้แทงหวยเกิดขึ้น ณ อารามใดๆ จะให้ลงทันตกรรม หมายถึงลงโทษ พระราชาคณะ พระครูฐานุกรม เจ้าคณะ เจ้าอธิการพระอารามนั้นๆ และจะถวายทันตกรรม เจ้าพระคุณผู้ใหญ่ด้วย อย่างไรก็ตาม เวลาล่วงมาปรากฏว่า ยังมีพระสงฆ์สามเณรที่กระทำการขัดต่อกฎของสงฆ์และกฎหมาย รัชกาลที่ 4 ถึงขั้นทรงตำหนิพระสงฆ์ผู้ใหญ่ที่ปล่อยปละละเลย ไม่สอดส่องดูแลพระสงฆ์สามเณรความว่า บัดนี้ภิกษุสามเณรยังประพฤติขืนหมายอยู่ หาประพฤติตามกฎหมายที่ประกาศไว้หาเอาไม่ ยังบอกบ้ายแทงหวย กินเหล้าเล่นเบี้ยทำอนาจารต่างๆ ตามอำเภอใจ ฝ่ายพระราชาคณะฐานุกรม ผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวงเล่า ก็ไม่มีความอายแก่พระสงฆ์ลังกา พม่ามอญ ซึ่งได้เข้ามาอยู่ในพระมหานคร และไม่มีความอายสัปปุรุษสีกาทายก ที่เขามีความศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนา จึงละเมินเพิกเสีย เช่นกรณีของอ้ายสมีเขียนอยู่ที่วัดชีปะขาว ไปนอนบอกหวยอยู่ในบ้านกับสีกา 2 3 4 คืน และอ้ายมหาขันประเรียนอยู่วัดมหาธาตุนุ่งห่มผ้ามาปลอมเพศคฤหัสถ์กินเหล้าถือดาบเที่ยวกลางถนนเพลากลางคืน ดังนั้น ประกาศฉบับนี้จึงเป็นการย้ำเตือนถึงพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ว่า ให้คอยสอดส่องดูแลพระสงฆ์สามเณรอย่างเคร่งครัด อย่าให้บอกใบ้แทงหวยทำช่างทองรูปพรรณต่างๆ เป็นการจ้างหากินอย่างคารวาสอย่าให้นุ่งห่มผ้าคฤหัสถ์เที่ยวกินเหล้าใส่หมวกจีโบเที่ยวแทงโปแทงถั่ว ตามโรงจีนและประเทศที่ใดๆก็ดี อย่าให้มีผิดขึ้นได้ในพระอารามเป็นอันขาด หากพระสงฆ์สามเณรที่กระทำการเสื่อมเสียต่างๆโดนจับได้หรือมีผู้มาร้องเรียนว่าอยู่วัดใด พระครูฐานานุกรมเจ้าคณะเจ้าอธิการอุปัชฌาย์อาจารย์วัดนั้นๆจะถูกปรับหมายทำทัณฑกรรม และถ้าพระสงฆ์สามเณรอยู่ในกุฏิใกล้เคียงกันทราบเรื่องแล้วแต่ยังไม่รายงานต่อพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ ก็จะให้ปรับโทษหนักเช่นเดียวกันและให้เจ้าคณะจับตัวพระสงฆ์สามเณรผู้กระทำผิด มาส่งแก่เจ้าคณะผู้ใหญ่ที่วัดพระเชตุพนอย่าให้ปิดบังไว้เป็นพระศาสนาเป็นอันขาด และนี่ก็คือเรื่องราวของความเชื่อที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ความเชื่อเรื่องการตอกตะปูเย็บปากพระพุทธรูปที่ให้หวยแม่นจนเจ้ามือนั้นแค้นกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอบคุณสาระเรื่องเล่าดีๆจาก MGR ออนไลน์ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเปิดตำนานและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ